กรมการกงสุลว่าไงเนี่ยมีข่าวนะคะสำหรับผู้ที่ต้องติดต่อกับกรมการกงสุลกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศได้ดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการของสำนักงานสัญชาติและนิติกรณ์เพื่อรองรับความต้องการของประชาชนในการรับรองเอกสารที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศมากขึ้นโดยได้เปิดสำนักงานสัญชาติและนิติกรณ์ปทุมวันอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไปโดยตั้งอยู่ใกล้กับสำนักงานหนังสือเดินทางปทุมวันณบริเวณชั้น ห้า ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center สำนักงานสัญชาติและนิติกรณ์ปทุมวันจะรองรับการให้บริการของทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศในพื้นที่กรุงเทพชั้นในด้วยพื้นที่บริการที่กว้างขวางและการเดินทางที่สะดวกด้วยระบบขนส่งทั้งรถไฟฟ้ารถประจำทางและก็รถยนต์ส่วนตัวทีนี้จากการเปิดบริการที่ปทุมวันเต็มรูปแบบแล้วกรมการกงสุลจะปิดบริการสำนักงานสัญชาติที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT คลองเตยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นี้กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะคะซึ่งก่อนปิดเนี่ยจะรับการยื่นนิติกรณ์เอกสารในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายแล้วก็จะจ่ายเอกสารคืนในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายหากพ้นเวลาดังกล่าวประชาชนที่ยื่นนิติกรณ์และเอกสารไว้เนี่ยสามารถรับเอกสารคืนได้ที่สำนักงานสัญชาติปทุมวันทางสำนักงานสัญชาติปทุมวันจะตั้งอยู่ณศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ชั้น ห้า โซน A เลขที่ ห้า เอ ถึง สิบสอง และ ห้า เอ ถึง สิบสาม ให้บริการระหว่างเวลา สิบนาฬิกาจนไปถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทียกเว้นวันหยุดราชการประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการให้บริการสำนักงานสัญชาติแห่งใหม่นี้ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก นะคะ